ต้องสวยอีกก็เลยมาที่กาเกริคลินิกอีกวันเนี้ย
อืม ทำอะไรคะ
ถามเขา
แล้วเธอไม่รู้หรอกว่าเธอมาทำอะไรอ่ะ
ฉันรู้แต่ฉัน On Fix Icy นะคะวันนี้ จริงๆฉันเคยมาทำครั้งที่แล้วไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าแบบแต่งหน้าติดขึ้น
เป็นไงคะ อันนี้สาระนะสาระ
อันนี้สาระนะ
หกหลักเจ็ดหลัก
ดูอาจจะดูปลอมก็แล้วแต่แต่ก็พูดความจริงว่าแบบถ่ายก็ถ่ายรูปไปให้พี่เจเลยว่าเออสีมันแห้งแล้วก็แต่งหน้าง่ายขึ้นติดขึ้น
ขอสาระอืม
แล้ววันนี้คุณพี่เขาชมว่าแบบดูผิวแบบดีขึ้นจากรอบที่แล้วที่มาที่ค่อนข้างสากเลย
ผิวมันชุ่มชื้นขึ้นค่ะเกดรอบที่เราเจอกัน
พูดจริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะผิวมันดูแห้ง
Specialist ของเรา
แล้ววันนี้คุณเจมาเอาอะไรคะ
มาหาส้มโอเลย
หลับไม่ตอนแรกเขาทำเพลินมากหลับอยู่ดีพอได้ยินเสียงปุ๊บแบบใจตุ๊บเลยเพราะรู้สึกว่าจะต้องใช้แรงแล้วหรอ
ไม่นะฉันเข้ามาเงียบๆฉันเข้ามาแอบแหวกม่านดูนี่ม่านประมาณนี้ แอบซอกตัวแหวกดูนิดเดียว
แรงมาก เป็นรูเนาะ จริงๆส้มตั้งใจว่าปีนี้ส้มอยากจะสวยส้มก็เลยตัดสินใจมาที่กาเกริคลินิกเพราะว่าส้มรู้สึกว่าด้วยอายุมันควรจะมีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายอาจจะคิดว่าเรามีแฟนอยู่แล้วด้วยหน้าซับหน้าตาของเราที่มันดีมาก
เราคิดว่าในส่วนของบนใบหน้าเราส่วนไหนที่เป็นจุดเด่น
ๆมันด้อยหมดเลยอะ อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เราเพิ่งพูดว่าเราสวยอะ
ใช่อยู่ดีก็ขาดความมั่นใจพอถามเรื่องจุดเด่นกลัวคนจะเกลียดกลัวบอกว่าเออตรงนี้เด่นแล้วคนแบบหรอเด่นเลยหรอ
อืมเลยหล่อ ก็เดี๋ยววันนี้จะให้คุณส้มโอนะฮะรับบริการเป็น Hifu ก่อน
อ่าให้พูดเลยหรอ
เป็นการ เราจะได้รู้
หน้า
สาระเนาะ
โอเค ไม่พูดแต่เคยมีคนบอกว่า
มันจะเจ็บใช่ไหมคะ
ด้วยนะ ใช่ก็มีเจ็บด้วยแล้วก็บอกว่าเราเป็นคนอ้วนอ่ะคือการทำ Hifu อาจจะไม่เห็นผลมากสำหรับเราอะไรเงี้ย
พี่อะไม่ชอบ mindset แบบนี้ว่า
อืม
อ้วนก็ไม่ต้องทำหรอกแล้วก็อ้วนอยู่ดีคนเรามันสามารถดูดีได้ในแบบ
อืม
way ของตัวเองเว้ยคือ
อืมต้องแบบ มั่นใจตัวเอง
ถูกฉะนั้นน่ะวันนี้ก็เลยนั่งคิดกันแหละกัน
เครียดเนาะกับการดูแลจริงจังมากนะ
ดีไซน์แล้วมีคำว่าสาระอันนี้ designer คือเป็น
อืม
beauty designer
อืม
คือช่วยกันออกแบบระดม brainstorm เรื่องว่าจะดูแลคนไข้หรือว่าลูกค้าคนนี้ยังไงซึ่งเบื้องต้นเนี่ยจะเก็บกรอบหน้าให้กับส้มโอก่อนคือให้
อืม อืมจุดเด่นเนาะเดี๋ยวเราจะเพิ่มจุดเด่นให้เราเนาะ
ข้างตัวนี้มันจะมีแบบเหมือนแบบแต่งหน้าเป็นสองชั้น
ทำค่ะอันนี้ไม่ได้เป็นหน้าจริงๆ
ทำ เป็นการต่อเติม renovate ขึ้นมาเนาะ
renovate renovate หน้าคุณชอบนะ
จริงแต่ว่าอาจจะผิดโครงสร้างของวิศวกรนิดนึงเนาะ
บูลลี่ จะหยุดยัง โอ้ยเดี๋ยวรอดูเลยตื่นเต้นเหมือนกันนะไม่เคยเลย ที่เขาแบบจะเรียกเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเพื่อนหนูอ่ะมันจะเป็นชั้นล่างข้างบนชั้นล่างจะเป็นดูไพ่ไพ่ไทยข้างบนก็จะเป็นตำหนักแบบมีองค์พระแม่ฝั่งหนึ่งแล้วก็มีแบบพวกเศียรพ่อแก่พระพิฆเนศฝั่งหนึ่งเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นสองฝั่งอย่างนี้นะหนูก็นั่งอยู่ข้างหน้าพวกองค์พระแม่
อืม อืม
แล้วเพื่อนหนูอ่ะ ก็ทำพิธีอยู่ อีกทีหนึ่งแล้วมันมีแบบนึงในหัวเราที่เรามองแล้วเหมือนใจเราคิดว่าแบบมันมีจริงๆเหรอวะที่คนมองหน้าเราแล้วรู้ว่าเราทำอะไรในอนาคตเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม เราท้าทายเราต่อต้าน
เออแล้วแบบสิ่งที่เกิดขึ้นคืออยู่ดีๆหนูรู้สึกว่ามีคนทำแบบใส่หูหนูเว้ยพี่เจ
จริงปะ
จริงแล้วแบบหนูดีดเลยเพราะหนูเป็นคนกลัวผีมาก
ดีท่าไหน
หนูสะดุ้งเลยเฮี้ยอย่างนี้เลยแบบเฮี้ยหนูพนมมือเพราะว่าตอนนั้นมันไม่มีลมเว้ยคือมันแบบอย่างเงี้ยเร็วคือหัวเราก็คิดว่ามีจริงเหรอมันคือเรื่องจริงเหรอเนี่ยกูนั่งดูอะไรอะไรเงี้ยคือเราไม่เชื่อเนาะตอนนั้นนะ
อุ้ย แล้วพอเราดีดปุ๊บเราเชื่อเลยไหม
มันยังไม่เชื่อเลยแต่เขามองแล้วเหมือนคนนั้นอ่ะเขาเป็นคนทำพิธีเขามองหน้าฉันเว้ยเขาก็บอกว่าหยุดคิดก็ไม่มีอะไรแล้วพูดอย่างนี้เลย
อุ้ยแรงมาก
เออแล้วกูขนลุกว่ะขอโทษค่ะกูขอโทษขอโทษค่ะกูขอโทษหนูจะไม่คิด
เราพนมเลยใช่ไหมเราพนมมือเลย
เออ
มันจะมีลงมอยเจอไรเซอร์ให้